แล้วบอกตู้อยู่ไปเฮียนได้หยังมาไปเฮียนได้หยังมา
ได้ได้ยังไปเฮ็ด
อ่ะ
ดาวสามสิบ
รับชาชื่อ
โอ้
อ่ะว่าภาษาจีนให้ตู้ฟังอยู่
พ่อฟังอยู่
อ่ะสบายดีได้ไรอ่ะสบายดีได้ไรบอกตู้อยู่พูดไปว่าก่อนไปบอกตู้ผม
เราชื่อ ห้าว
โอ้
ตอนเลิกตอนเลิกแค่อะไรก็ชื่อจ่าเจี้ยน
อ่าบอกตู้
ไปแล้ว
อ่า
สบายดีสบายดี
ว่าขึ้นมามือกล้องขึ้นมาใส่ชุดงามแท้มัน
แท็กซี่
มาผู้นั้นมื้อนั้นคือเป็นผู้นี้เนาะ
เป็นได้เนาะ
คนบ่
บ่ สั่งว่าแทบหวานเลยวันนี้มียังไงได้
สบายดี
อ้าว
วันนี้เอเบสิไปเฮ็ดงาน ไปเฮ็ดงานบุญ
เป็นงานบุญเป็นบุญ
งาน อ้าวแรงเมื่อทะเล
กราบสบายดีเด้ อแม่พี่น้องเอฟ
ทำเมื่ออยู่
ซี คือเก่าคือเดิมเด้อเนาะ
แม่น่านะ
กาออกมาข้างนอกเลยพี่น้องเลย
เอาหน่อยได้
อ่ะอ่ะวางกล้องมือจะของไป
เอาเบี้ยวเอาเอง
อ่ะอ่ะสบายดีป้าลุงนะว่าพี่เปียว
สบายดีป้าลูก
อ้าวอ่ะ วันนี้ออกมาข้างนอกมาพี่น้องเลยไปรับพอไปรับเพื่อนออกมาแต่โรงเรียนค่ะ พอก็สิไปทายงานต่อเลยก่อนกลับบ้านพ่อพี่น้อง
แม่แม่แม่ก็ไปน้ำคงเลย
เลย
แม่ไปน้ำคงเลย
เดี๋ยวมาน้ำโขงเลย มีอีกเนาะน้ำโขงเนี่ยเนาะ
มี
เออ
ตอนข้ามผมสิมีจังหวะลูด
เออนี่ บอกให้ป้าให้ลุงฟังนี่ว่าไปเฮียนได้อย่างน้อนี่
สองหนึ่งสอง สองสองสี่สองห้าหกสองเจ็ดสิบหก
ได้เลยอย่าไปดึงกล้องกันแม่เจ็บอยู่นี่ อย่าเฮ็ดลูก
เจ็บ เจ็บปะ
เข่าเถิกเจ็บเจ็บ
ท่านอ่ะ
รถลมมันนั่นเข่าเถิกแต่เจ็บอยู่อย่าไปดึงกล้องกันเนาะ
เดี๋ยวดำนะน้องจะบ้างเลย
อืม อ่ะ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 
อะไรเจ็บเนี่ย
บอกให้ป้าลุงฟังแน่เอาไปโรงเรียนได้อย่างมาแน่
สองหนึ่งสองสองสองสี่สองห้าหกสองแปดสิบหกสองแปด
อ่าลายเลยนะเฮ้ยพี่น้องให้ไป
ฮะ
ไปได้เลย อ่ะตอนไปตอนเช้านี่สบายดีคู่นี่ไหนก่อนลูก
เราชื่อข้าว
ตอนแรกนี่
ตอนแรกก็
老师再见。
จ่าเจี้ยน
เออชื่อสัตว์เจียน สรุปแล้วเหลือถึง
ถือ
ถึงอยู่บ่
ตอนเช้า
ตอนเช้ากับ老师好。
แม่ตอนเช้าแล้วก็ชื่อหมีข้าว
แต่ เออมีข้าว
ไม่ได้ถูกเนี่ย
ภาษาลาวได้สะ
ภาษาเราก็ชื่อจ่าเจี้ยน
บอกภาษาลาวอะนะ
ป้อนหนึ่งสอง
สบายด
สองสองี เราสบายดี
ลืมแล้วเดี๋ยวเนาะจะเป็นภาษาจีนจะได้ไหมพี่น้องไหม ภาษาลาวเท่านั้นวันนี้ก็อยู่เบิดครอบหน้าครอบครัวให้พี่น้องวันนี้
อย่างนอนแม่
อยากนอนแล้วให้พี่น้องเลยกินนี่ว่าเก่งๆว่าแม่จับกล้องมาอยากนอนให้พี่น้องเอ้ยลูกสาว เป็นไงมีหมู่หลายอยู่บ่บ่ให้ป้าลุงฟังแน่เจ้ากะ
บอก
โอ้ว่าเฮาสิไปไสเดี๋ยวนี้นะ สิไปหาพ่อตู้เลยนี่
บูคอยไม่หมู่
อืม บ่ค่อยมีหมู่อ่ะ ดีได้จะได้ตั้งใจเรียน
พอเชื่อมแล้ว
เนาะ
ของมันมีแต่เออซื้อดู
อ้าว นี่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 เอาเอา เปิดกล้องมาวัดชินอนบัดนี้อ้าวในมอเตอร์ไซค์หลายแท้ เปิดเดินเฮียนเนาะนี่กันเนาะ
ฝนตก
ภาษาจีน
ยังภาษาจีน
อ้าวที่นี่ที่นี่คน ที่นี่ที่นี่คุณครูจีนบอกว่า
อืม
ภาษาจีน
เราบอเราบอกว่าเขียนภาษาจีนภาษาลาวบ่อได้เขียน
อา อืมก็ได้ของภาษาจีน <laughs> ไปเรื่อยๆเจ้านี่ <laughs> ผู้แม่บ่จักก็เออไปน้ำ <laughs> เออออไปน้ำเพิ่นนะเนาะ โอ้ยยังเพิ่นลงมา
ครูบอกว่า เขียนภาษาจีนภาษาลาวบ่ได้เขียน
เพลงอยู่ ได้บ่
อ่ะร้องเพลงดู
เรียนนักร้องเลย
ชาติลาวเป็นแต่ไง
ฝนเท
มา
ลงมาเทเฮ้ยบอก
ลงมาเทลง
น่ะไปได้เลย
ไง
เออไปกันกลับกล้องกันได้แป๊บนึง
โรตีนุ่ม
ลง
โรตีแผ่นใหญ่ๆเอาไว้ใส่ไข่เอาไว้ใส่นม
แผ่นใหญ่ๆ เอาไว้ใส่ เอาไว้ใส่นม
อย่างโดนตีกัน
คือเพลงเนี่ย
เอาเพโรตี
เดี๋ยวครูก็ไปถามในครูตี้ในครูพา
ว่ะ
แม่แม่แม่
อ้าว
บอกหูก็ไม่ต้องฟัง
แม่ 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 โรตีแผ่นใหญ่ๆเอาไว้ใส่ไข่
เอาไว้ใส่ไข่เอาไว้ใส่นม
เอาไว้ใส่นม
โอ้ยตายบัด
โอ้ยกระเบ้าใส่เด้
โรตีแผ่นใหญ่ๆเอาไว้ใส่ไข่
อ เอ้ยเบลไม่เตะผม
อ่า
ว่าทีละคนว่าทีละคนนะ
โรตีใหญ่ๆๆเอาไว้ใส่ไข่
โบแมน
เอาไว้ใส่นม
บอเดี๋ยวเชิญเขา
อืม
เอ๊ะ
โรตีแผ่นใหญ่ๆเอาไว้ใส่ไข่เอาไว้ใส่นม
โรตี ห่าน นี่ไข่อยู่ผีไข่
อันนี้คือคือครูสอนเหรอี
โรต แผ่นใหญ่ๆเอาไว้ใส่ไข่เอาไว้ใส่นม
โอ้
โรตีแผ่นเบลอ่ะ
ใส่ไข่ใหญ่ เอาไว้ใส่ไข่
เฮาบัดญาติบ่ได้
เอาไว้ใส่นม
น้องบ่ญาติเฮา
อ่ะร้องเพลงดีกว่ามั้งแม่ว่า
โรตีแผ่น ใหญ่ๆเอาไว้ใส่
เอเวร้องเพลงให้ฟังหน่อยเสียงดีอยู่วะนี่ จะได้มาเป็นนักร้องอยู่บ่ลูก
บา โมเมน ภาษาโมเมน
ภาษา
ภาษาลาวตั้งแต่ไงมา
ฮะภาษาละ
วันที่วันหน้ามาจุจุจะมาแต่งหน้าดู มาแต่งหน้าดูลาย
เออ
แล้ววันนี้มาดูใจใจใจหนู ช่วยช่วยป่าจังนกและแม่นมานับและเข้าใจใจได้ใจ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 น้องยังน้องยังบ่เอ่ยน้ำใคร น้ำก็รู้
คือยังไงเนี่ย โอ้ย
ภาษาจีน ภาษาจีนเหรอ ภาษาจีน ผลงานภาษาจีนเหรอ
เนาะพูดได้ไหนป้าฝนตกน้ำลุกขนาด
ภาษาจีน
น้ำไหลแล้ว
น้ำฝนเลยบ้านกล้าเลยได้นี่
อืม ดำให้ดำหน้า โมเมนต์มันมีแต่เก่ากว่าละพอให้เลย
ยายเห็นจัดน้ำได้
อื ม น้ำไหลให้พี่น้องฝนตกแห้งตึบ
น้ำยังน้ำงัว แบบเน็ต
ไอ้ฝนตกให้คนที่ไอ้ตัวไอ้คนปลูกมันเลยพี่น้องพอปลูกมันแล้วก็แดดแดดแล้วก็มันก็ตาย
ยา ออกแล้วแม่
โดย
ยาสีออกแต่
อย่าจะจะออกเลย
เหี่ยวว่า
ยุ่มไว้ยุ่มไว้
โอ้ยไปเบิ่งสัตว์
ข้าก็ปวด
จะไปมีอยู่หม่องหนึง
น่ะ ไปว่าอาบน้ำดิ
พระอาบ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 
ไป ไป
เนี่ย
พระอาบ
สรุปแล้วรถเน่ากับรถตุทิพ
ยา ยายายา
เขาจะเปิดพุงให้เพิ่นเบิ่งนี่แหละบางแน่อายพุงแน่
ยา
พุงหยดจะชดอยู่
ยาเฮ็ดเบล
ครูสอนพอดบ่ลูก
บอกเป็นสอนพ่อสอนออกกำลังกาย
สอนออกกำลังกายติ
แม่แม่เบลอย่าเพิ่งอันอย่ากันบอก แม่แม่คุณครูให้ใส่นี้ได้
อ่า
โบได้เฮ็ดแบบนั้น แม่ตอนเขาอันตอนได้ซื้อ
ตา <laughs> ตาจะกินเอื้อย <laughs>
นี่
แย่งกันเว่าให้พี่น้องเลยเอื้อยก็อยากสอนพี่น้องก็อยากสอนอย่าตีกันจุเจ้าแป้ง
นี่ นี่ นี่
เอามาว่าให้เอฟังทีละคนอ่ะเอาพี่เปียวอ่ะพี่เปียวให้บ่ ให้พี่เปียวว่าก่อน อ่ะเอาไปนั่งดีๆเลยเนาะ
ไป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 เงียบไป
อ่ะ
เอาปวดเหนียว
เออ
ไปเร็ว
เอาปวดเหนียว
ปวดเงี่ยวเพิ่นนะ
เอออยู่บนเตียง
ฮึบอ้า
แนว อยากออกแล้ว
ว สิออกแล้วบ่
แล้วสะออกแล้ว อยากสิออกแล้วไหล
อื มเวลา
อยากสิออกแล้ว
ไปจ้ะเหี่ยวพอจะออกแล้วให้เพิ่นหาหมองเหี่ยวกันให้พี่น้องเอ้ย เอามาฮอดเรียบร้อยให้พี่น้องเลย
เขาอูอะไร
เขาอูเรียบร้อย
ฝนตกเด้
<laughs> เขา
เออเปียกบ่เลยฉาดเอาเนาะ
เขาว่าเขาอย่างเรียบร้อยไปเลยเนาะ
โอ้โธ่
เปียกมาได้น่ะค่ะมาตกกลางคืนเลยกับแพ้ตังเลยเนาะ เพิ่นได้แพ้ตังเพิ่นหนึ่ง
เลิกงานโอ้ห้าโมงเลยเนาะนี่เพิ่นก็เลิกห้าโมงพอดี
แม่น พักผ่อนแน่เห็ดเป็นหมื่นเว้นได้ ไปก่อน
เนาะมันทำเชียก็อาสิหาเข้าป้าเขายังก้อนบาดนี่
อะไรก็บ้าก็ร้อนกันดิ
อ่าเขารอก่อนหน่อย
ระวังเด้อ บางแนวมาชบเด้อ <laughs> แนวชวบเด้อหน่อยนะ
แม่
กินจากนั่งจากก็นั่งได้
แม่จะเปิดประตูให้ฮาลงยำเด้อ
ใส่เกิดจะใส่ยัง ใส่แล้วว่าเกิดน่ะลูก
ได้แล้ว
อ่ามา อ่าประตู รอก่อนค่ะพี่น้องเลย ย่างไปให้ซ้ำประตูอยู่ไส
ไปละ
ไปเบิ่งพุ่นไปเบิ่งท่าพุ่นก่อน โอ้ประตูเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้าโอ้
ไป
เพิ่นเพิ่นย่างไปหาประตูเพิ่นได้เพิ่นบ่ได้เข้าไปพุ่นเหรอ อืม อ้าตกแห้งอยู่ดอนนี่ น้ำจนอัง แช่นี่
อะไรคะ
เออ อ้าว
เออถ่ายได้บ่ดิ
สวัสดีเด้อตู้สวัสดีตู้กันลูก
เออสบายดี
เออ
สบายดี
อ่าฮะ
เออเปียก
เปียกเลยบ่นี่ ตากฝนบ่ เออ
เป็นชาเป็นยังกันยังเปียก
เปียกไปเลยเนาะ ถ้าตกของกลางคืนพอแห้งเนาะตกกลางคืนนี่
นี่ตลาดนางเวียนเออ
เอ้ยเอาไผนับเพิ่นมาแต่โรงเรียนกันมาพี่เลย
เออ
เอ้ยยังรอเทคานบ่
บ่ฐาน เพิ่มชื่อเล็กตะปูมาให้เลิกแต่เว้นผมบ่มีเล็กตะปูต่อกันลงครบ
เออ เด็ก เด็ดอะมาเลยเป็นบ่น่ะ
เออ
มันเพิ่มมาเลย ชื่อเด็กตะปู
เล็กตะปูต่อมึงครบกับว่ามีเล็กตะปูกับว่านี่ยังไม่ได้เลิกดอก
เออเด็กตะปูเบิด
<coughs> เล็กตะปูเบิด
คือว่าเราไปซื้อกับไก่ใช่เนาะ
อืม
แห่ดุกมาในดุกมาในเย้าเฮ้ยเฮ้ย เอาไป อ้าว โอ้ยเอา เอาไปดินน้ำเอื้อยได้ไหม เห็นไหม เนี่ยนะไอ้ปูปลาก็เป็นสาวเลยโอ้ย เนาะ ยายเป็นสาวแล้วไอ้ปูปลากันล่ะ
อ่า
ใช่ใช่ใช่บอกตู้อยู่ แต่บอกตู้อยู่ไปเฮียนได้อย่างมาไปเฮียนได้อย่างมา
ได้ได้ยังไปเฮ็ด
อ่ะ
ดาวสามสิบ
รับสามสิบ
สายคิด โอ
อ่ะว่าภาษาจีนให้ตู้ฟังอยู่
้ พ่อยพังยังไง
อ่ะสบายดีเนี่ยไรอ่ะสบายดีเนี่ยไรบอกตู้อยู่พูดไปว่าก่อนไปบอกตู้ผม
ดาว
เออได้
ดาวชื่อฮาว
โอ้
ตอนเลิก ตอนเลิกแค่เราก็ชื่อจาเจียน
เออบอกตู้เด้อบอกตู้เด้อตู้บอกเป็นนะตู้กะ
ชื่อบ่เป็นแน่นี่
เออตู้ว่าเป็นนะตู้นะ เนาะ โอ้
โอ
พากระดาษห้น้ามือคนแต่ติ
อาบแล้ว
เออ ป้าสาวไปบกกระตุกพอได้ผลเนาะ
อืม
ไปเบล ไปเบิ่งบกกระตุกพุ่นน่ะในประเทศยังพากระตุก เออ
แล้วกระตุก
โอ้ โอ้ยเนาะ กระดิกไปกระดิกมาอยู่เหรอ <laughs> เพิ่นพ่อหมู่ อืมไปละแม่ ไป ป้าเหรอ เพิ่นเด่นกันอยู่หันไปพี่น้องเอ้ย ผักหอมผักหยังแล้วงามแท้เด้เนาะ ผักบัว ดินนี่ปลูกก็งามนะดินนี่เนาะปลูกหยังก็งามเลย ดินดงให้พี่น้องเอ้ย อ้าผมมาเบิ่งทางนี้ก่อนนอนโกงกันอยู่ เพิ่นพากันเฮ็ดหยังเด้
เปียกเบิดเสือเรา
เนาะ อืม
ระวังเด้อเจ้า ตุ่ม
ปลอดภัยค่ะ แถวนั้นเพิ่นซื้อเบิดบ่แถวนั้นเนาะ แถวในพุ่น อ่าเบิดได้เนาะเรียบร้อย
มันเป็นมันเป็นบ่แม่นดินจัดสรรเป็นดินดอนกระเจ้า
เออ
เป็นไร่นาตะกร้า
อ่ะ เบิ่งทางนี้ไว้พี่น้องเอ้ยโห ว้าสิเด้อ
สบายดี
เอ้า เนาะ วัดสิดอยอายุ
มาทางไหน
ว้าตะ
สบายดีสบายดี
ว่าขึ้นมามือกล่องขึ้นมาใส่ชุดงามแท้มันนี่
แท็กซี่
มามื้อนั้นมื้อนั้นคือแม่นผู้นี้เนาะ
เป็นได้เนาะ บ่ สั่งว่าแทบบัด วันมียังไงได้ที่ว่าอยู่ว่านะ วันมียังไงเลยมื้อนี้นะ
หยอก เขาให้
เออ โอ้ไผพากันนอนได้ได้นี่นะ
แม่งได้บ่
เอาไว้แท้ติ
เออ
กวยกันอยู่แล้ว
ฝนตกแล้วข่าวว่าวว่าซะ
ให้ใส่เอื้อยบ่ได้มา
มาอยู่
มาดู
เริ่มเรียนมาพี่ได้บ่
แม่น
ถ่ายได้กระปูกี่ว่าจิตั้งกบมีได้ปูตอกกบเลยคนนั้นแต่ช่วงบ่าย
มาสอง
ว่าดุงกับเพิ่งจะลงมาแต่เหนือเนาะ เพิ่นเพิ่งจะลงมาแต่เหนือเลย หาสิฮอดได้มั้ง
มาได้บ่
อ้าว
สบายดี
อาบน้ำบ่
พักผ่อนได้พอดีได้ได้เนาะมันกระเทือนเนี่ย
กระเทือนหน่อยยาพักผ่อนได้บ่
หาโมงแล้วเนาะ หาโมงปลายแล้ว
อาบน้ำ
น้ำอาบใน
ยังบ่ทำน้ำบ่เนี่ย
ยังแล้วเนาะ
อ๋อ
อาบแล้วแต่ชื่องูชื่อกล้วยเจ้ากินนี่แล้ว
ยังนี่
ชื่อกล้วย
ชื่อฮอด
กล้วยเพิ่น
ไว้ตู้
วายบอกซื้องัวเด้อมันได้หลายตัว
บ่เตียงเพิ่นเอาให้แสนหนึงหั่น
งัวได้สองตัวงัวอันนี้จะซื้อกล้วยได้ตัวเดียวได้แต่
ก็ใส่พลอยนะให้ซื้อน้ำมาสู่กันกิน
ดีแต่ผลบ่ตกอันนี้เนาะกลางคืนเนาะ
ตกอยู่บ้านนะ
บ่ได้ตกเนาะ
บ่
บ่ฮอดข่อยว่าอยู่มันคือซื้อบ้านเฮา
ไปทางนี้บ่อยู่
แม่น
ตายย่างงัวเขากินตาย
ไปทางหนองโกม
ตกอยู่เนาะแม่นอยู่ คนชิมไปยัง
ไปทางหนองโกม
น้องเห็นเพิ่นก็บ่ได้ตกเนาะ ตก ค่อยตกเนาะน้องเห็น
น้อยเดียว
พี่สองบดมันเล่น
มามาแต่เพิ่นยังพ่อน้ำอังแล้วล่ะ
สองบดเล่นมานะ
ฝนตกอยู่พี่เนาะบ้านโพนซิม บ้านโคกบนบ่ตก <laughs> ชมบ้านโคกอยู่แล้ว ตกก็ตกหลาบ่ได้บ้านโคกเลย
ได้ย้ายไป
ผ้าก็สาดเปียกเบิดสิดอก
ใช้ชาพักกันให้กินยังไงนี่ตอนค่ำกันแรกนี่
กินแล้ว
ยังบ่จัก
อ้าวคือว่าบ่ฮู้
จับอึ่ง
มีอย่างเนาะ มีอย่างกิน
นี่สร้างเตี้ยเพิ่นเอาโคมาอยู่ หาก้านได้เจ้า
ดูการบ่ได้ได้บ้าน
บ่ได้บ่
บ่กล้าไป
อืม
มีเงินมาไทยนำได้
แถวนี้เพิ่นบ่ให้ใต้โคมบ่
บ่ได้ได้
เออ
ว่าคำสมุดประกันกันได้ในสวน
อืม
หมุดเวทในเฮานี่นะ
มันอยู่การเงียงอันใช้มุ้งใช้หยังนั้นได้อยู่
แต่การแบบนี้บ่ได้
บ่ได้เพราะมันมันกฎของบ้านไปบ้านท่าน
มันมาเนาะเป็นมา
เห็นบ่
เนาะ
มันว่าเป็นเฮ็ดมาเนี่ยโทษใครบ่ได้ได้โทษตัวเองได้
เอาเบิดนะ
เฮ็ดเองนี่
อืม
ไปบ่เสียมาค่อยนี้
อยู่แหละนะ
มาประกันนั่นนี่
ไปตัวมัน
อยู่หันก่อนจะขึ้นสามมันแจ้ง
ไปเนาะสิเนาะเราเอาพวกเฮียสิเนาะ
อืมบ่ได้เลยเนาะ
บ้านเขาสิเนาะ
บ่ได้เลย
เออ
เป็นผิดแล้วเนาะไป
เป็นใจคนเดียว
เออไม่อย่างเงี้ยเขาก็จะตู้เสียเลยเนาะ
เออ
อันนอนนอนนี่ปิ่นหัวไปทางเหนียวเพิ่นบ่
นอนพุ่นหก
เออ
บินมาจังที่
เออปิ่นมาสิ
เออ
เออ
มาสิ
ใช่เกือบตู้เกือบยางในกามัน
ลุงใหญ่เพิ่นชื่อนี่ว่าเพิ่นลงไปนอนนี่
เออเพิ่นนอนพี่
นอนมุดขึ้น
เพิ่นลองเพิ่นลองมุ่งเพิ่นเพิ่นลองมุ่งเพิ่น
เจ๊ง
เพิ่นแจ้งได้ว่ามุดครบหลายพุ่น
นอน
แม่นสิว่าจังว่าอะไรตัวจ้ะ
แรงนี่เจ้า
ยักษ์
นอนน้ำแมลงเพิ่นว่า
อืม
น้ำบ่ลายก็นอนน้ำแมลงเอา
ช่างเตี้ยเพิ่นเตรียมขนมไว้เด้อว่า
เออ
ห้วยใช่แล้ว
บ่แม่นบ่ได้ปูสาดจังหวะ
ปูอยู่
ปูอยู่
หมดแล้วนอนในกระดิน
เข้าอันช่องเนาะ
อืมแม่นนะเพราะว่าดินนี่เนาะมุดกำลังขึ้นนี่นี่
มันเข้านั่นเด้
ตัวกูสิเมนเขียวมันได้
แม่นเอาบ่ได้
สุ่มเด้
มากินแมงเม่าแล้วหมดเลย
ว่าสินอน ว่าเพิ่นได้ดีเนาะสุดท้ายได้นอนมุดกัดขึ้น
หนึ่งกินแมงเมา
บ่ได้บอกได้ตอนกัดตอนนั้นดึกน่ะแจ้งพี่
เออ
พี่กูนี่พี่
แจ้งพี่ตอนคนในห้องน้ำ
หมอยเพิ่นนอนพักนอนแน่
มุ่ง
หามาว่าสิได้อยู่ยาวคือสิบ่ได้อยู่ยาวหรอกเนาะเบิ่งแล้วสิแล้วเลย
อุ้ยทำมามีแต่ปูมาก็ได้ตั้งบ่ได้มันกบมันนี่น่ะ
อืม
ไปเช้าก็ไปซื้อเด้อโลนึงบ่เช้านี่ก็ซื้อเลยหมดบัดนี้
คือสิแล้วสิมื้ออื่นในนานสิแล้วแล้วมั้งมื้ออื่นนี่เนาะ
แล้ว
อันก่อเด้บ่แล้วบ่เทคานบ่เออยังคาน
อันนี้เนี่ยแบบจบบ่เลยบ่เพิ่นมอบให้นี่นะทั้งฉาบทั้งเทพื้นบ่
อืม
อ๋อจบบ่เลย
เหลือกะโล
ยังแต่บาน
บานต่างหาก
ใส่บาน
อืมยังแต่บาน
สิหลายรอบมันสิได้มาหลายรอบอยู่
ถือว่าครบเซตบ่เลยเนาะ
แม่นโอ้ย
โทรศัพท์ที่พื้น
เฮ็ดสีส้มแล้วเนาะงามได้อเฮือนตอนนี้เนาะสีส้มอังตั้งเออเดี๋ยวไป
พอเขามาเห็นแน่นเห็นอะไร
เออ
มันซีมันโล
ดังค่ากับแบบดังเดียวเลยนะดังแรกเลยนะนี่
สามห้องเนาะ
สามสั้น
คานคานโอ้ยคานอะไรครับ
มีมีแต่คาน
คานคานหลาย
ปลายเนาะ
มีแต่คาน
ยังยังจะคานหมดเลยนั่นละสิบเอ็ดบ่
คือว่ายังสิบเอ็ดยังแต่ละเทนะ
สิบเอ็ดคาน
สิบเอ็ดคาน
ห้องลายยังเสียเพิ่มยังลายด้วยเนาะ
อืม
ห้องสามห้องนะวะ
เออ
ดูก็ได้
ยังขึ้นงอใหม่งอยบัดขึ้นสูง
มีไม้เลยป่ะนี่
มีน้ำห่าง
มีไม้
ต้องบอกเราซื้อมาจากสิ
บอกบอกลุงเด้อบอกลุงเธอมันอยู่อยู่ลักแปดนี่มีเขาว่างขาย
ใหม่ดิ
แม่เป็นคือไม้ยูคานี่มาจากมาจากสิบเซนก็ได้เส้นมาแพงมันดอกเส้นประมาณเช้าสามสิบนี่แหละ
มันบ่มีสิดิ
บ่ได้
มีเนาะ
ตัดมันก็บ่ได้มีเลยนี่ดอน
เจ้าเฮ็ดเป็นเลี้ยงเป็นคายได้ได้เอามาจากสิบมันนี่ก็มาต่อเฮ็ด
ใครอยู่เนาะ
บ่ได้งอย
ไม่ง่อยเฮามันบ่มีแบบนี้นะ
ไม่ไก่อีกบ่มีอีกไม่
สิไปหาตัดนั่นนี่บัดนั่นก็เจ้าเอาได้เนาะเอาจักเอา
โอ้มันเป็นแนวจะไปหาตัด
เนาะ
ไม่ก็บ่
บ่แม่นบ่แม่นบ้านนาซ้ำเนาะบ่ของเพิ่นว่า
เอาอยู่บ้านเพิ่นคิดเบิ่งแต่ว่าเอาน่ะไปเอาไม้ยังเจ้าของเรายังว่าเออเอาไม้บ้านไปนะเราเราจะให้บ่ได้กินข้าวใส่ไผ
อืม
ผ่านเรือนน่ะ
ต้องให้เพิ่นอนุญาตซะก่อนเนาะของเพิ่นบ่อนุญาตก็บ่กล้ากันแล้วอะ
อนุญาตก็จะว่าบ่ไหนจะหาไม้จะได้ไปค้ำ
ใส่ใหม่ยังหลังแต่ว่า
อยู่บ้านให้ว่าเมื่อแบกกันอยู่เฮือนบ่
โอ้ยบ้านเฮาน่ะเอาเงินไผก็ได้
แม่น
เพิ่นข่อยบ่ได้
อยู่ของหมู่หมู่ประชาธิป
บ้านเฮานี่ก็ช่างตัดเอาแล้วแบบนี้
คือบ้านเฮานี่ซ้ำนี่เอาโอเคแล้วได้นี่ใหม่เอารถเอาเลย
อืมมันล่มไปเด้
ตัดตัดตัดเลยมันมีเจ้าของเนาะ
มีเจ้าของ
ก็ได้
เฮาแบบบ่จักมันบ่แม่นทินเฮา
ทินไปทินมันคือว่าแหละอยากยากแน่นิดนึง
หลังนั้นแล้วก็เนาะ
ไปซะเนาะค่ำมืดแล้วพี่น้องเอ้ยหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำก็ได้บ่ซุมเจ้า
โอ้ยคนหนึ่งเลยเนี่ย
เออ พี่เพ่นเพิ่นหนึ่งบ่
เอ้ยเพิ่นหนึ่ง
บ่ต้องห่วงจัดการเองเนาะ
เบิ่งในคลิปพอน้องเปลวบ่คือเตี้ยเตี้ยแต่เช้าหัว
เตี้ยเลยมัน
สี่โมงเลย
สี่โมงแล้วเตี้ยเตี้ยเลย
ไปแล้วเปิดมุ้งไปแล้ว
ไปแล้วคนเดียวไปแล้วคนเตี้ยนี่
ไปแล้ว
เราเรามักหยอกเลย
เราจับเดียวเนาะหมูจัก
หมู่มันเป็นเตี้ยบัดนี้ดิ
เขาก็บ่แม่นเตี้ยอยู่คันหมู่เอิ้นเตี้ย
เจ้าตัวว่าคนอื่นเตี้ยตัวเป็นคานลีเลยเตี้ยเลยบาด
มันเตี้ยกว่าหมู่เนาะ
เพราะว่าเอิ้นชื่อแล้วว่า เจ้าก็สิจักรู้ชื่อยังบ่จักเนาะ
ยังบ่ยังแล้ว
เออยังบ่จัก
บอกเราแล้ว
บอกแล้ว
บอกแล้วก็สิเอาเตี้ยอย่างเดียวนะเพราะว่า
บางทีเกินบางทีก็สังบางทีก็เตี้ยบางทีก็
เออ
เที่ยวบ่
เตี้ยก็เชียว
เฮ้ยเชี่ยวเชี่ยวจ้ะ
เออ ไปมาเป็นเชี่ยวแล้วเนาะ
ยามันนะ
เอออ่ะโอเคฉันเอาให้พี่น้องเลยนั่นแหละข่าวหน้าก็ไปหากินเด้อบ่ได้ซื้อหยังมาฝากมาเลย
ได้ข่าวกินกระยาแล้ว
ได้ข่าวกับยาแล้วเนาะ
มีก็ตำเจียวกินแล้ว
อ้าวโอ้คนนี้เราว่ายังมีหวังอยู่ยังอีกคนนึงเนาะ
นะยัง
ยังยังยังทันได้ถ่ายบ่ อ่าฉันเนาะรอรอกินน้ำช่องนี้
หน้า
ช่องนี้
บ่สิตอนอีกเนาะ
เหมือนแม่ ยังมีหวังอยู่ได้
มื้อนี้ยังหิวน้ำบ่มื้อนี้
เออ
น้ำบ่มี
น้ำเบิดบ่
น้ำกินน้ำ
อืม
ชอบฝนตกได้ทำฝนฝนตก
หิวน้ำแล้วเนาะ
ไปกินน้ำแข็ง
ไปเราไปซื้อแล้วจะคนซื้อ
เราบ่มีรถเนาะ
เออเราบ่มีรถไปบัด
ว่าแล้ว
เอาไปซื้อไปซื้อแต่เอา
เอาง่ายบ่มื้อนี้บ่มีไผเข้ามาได้บ่
แม่น
เย็นนั่นช้อน
มีแต่เขา
บ่มีไผเข้ามาเลยอดน้ำเนาะ
ว่าแต่บ่ยาวพุ่นบ่
เออ
ไปหน่วยนึง บ่ยาว
อ่าจ้ะโอเคสบายพี่น้องเนาะสำหรับวันนี้แม่น้องเปียก็จะขอจบคลิปก่อนน่ะ พอดีเข้ามาพอดีก็ได้แวะดิดน้ำเนี่ยช้างลุงเพิ่นน้ำแถวนี่แหละพี่น้องเอ้ย
มันเช่าบ่ได้เข้ามาพอดีขึ้นไปทางลงเห็น เห็นก็กลับลงมาไกลเนี่ยจังน้อย กลับมาบัดคำพอดีเลยเขามานี่ก่อน
ทำเมื่อ เพิ่นยังคล้องอยู่ได้ ทองเพิ่นฝากไว้เจ้าอยู่ได้ทองเพิ่นน่ะ
เข้ามาตลาดบัดปิดซ้ำบัด
แล้วอันนั้นแล้ววัน
แล้ว
เราต้องว่าช่องว่าง
โอ้ยนี่ก็กับมันหิวหาแน่ลูกน้องก็
ตำเจียว
ตำเจียว
บอกกับที่ม่วนบ่แม่นได้ติ
ม่วนนั่นเหงา
วันแล้วมันขับเยอะหิวแต่เช้าวันนี้
มันก็จะเศร้าเนาะในภาพแต่เศร้าก็มีอย่างเนาะ
แล้วก็จะให้ให้กินเราก็ได้
แกงเขียดแกงเขียดได้นึง
เย็นเย็นเนี่ย
พากันจ้ำเอา
อ่านี่แหละก็เอาดิ
อ่าฉันเนาะหายคักกว่าที่เพิ่นฝากท้องไว้นำเลยเดี๋ยวได้จับวันนี้
แต่สั่งนะเปลี่ยนหัวหน้า
อ่าฉันเอาให้เพิ่นเอา อ่าฉันเนาะเดี๋ยวแม่เพิ่นจบก่อนสารเดี๋ยวจะมีช่องอื่นเข้ามาอีก อ่าเด้อสบายดีเด้อ โอ้ย อ่าโอเคสำหรับพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้แม่น้องเปียก็ขอลาก่อนเด้อให้พี่น้องเอ้ย ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องคือเก่าคือเดิมเด้อที่เข้ามาติดตามในแอปส้มต้องแม่น้องเปียมาตลอดเนาะ สำหรับวันนี้สบายดี